ยังไม่มีภาษามือ ยังไม่มีเสียงเชียร์ 10-11 เมษายนนะครับงานที่ วัดบ้านตะแสงตำบลตะแสงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะ10-11 เมษายน2 วันด้วยกัน2 วัน 2 คืน เอาละยังไงเอ่ยเพชรแซมซั่นขวาอ้าวเปิดได้แข้งแล้วครับ ทักทายรุ่นพี่ กวนอูรุ่นพี่ยังเฉยอยู่ครับมวยซ้าย ซ้ายยังไม่มา จะ กระแทกขวาแต่ยังไม่โดนครับหมัดของกวนอู เพชรแซมซั่นถีบไว้โอ้ยถีบหงายท้องนะครับ มอนยันหลักถีบได้สวยครับถีบซ้ายหน้าของเพชรแซมซั่น กวนอูปล่อยซ้าย เอา
โอ้โห
หมัดเดียวหมัดเดียวครับไหวไม่ไหว
โอ้โอ้โอ้เซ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 ครับ
โอ้ อย่างนี้ลำบากแล้วครับลำบากแล้วโอ้ หมัดเดียวครับ
โอ้ยทนายเอ
หมัดซ้ายหมัดเดียว
ทนายเอครับ
ไม่ต้องมีหมัดติดตามนะครับหมัดเดียวครับหมัดเดียวจบเลยครับเพชรแซมซั่นนะครับโอ้ โดนจุดสำคัญนะครับโดนที่ขมับครับ
โอ้โหจบเลยครับ
โอ้เป็นหงปีกหักนะฮะเหี่ยวดำ
แกพยายามที่จะลุกแต่ว่าขาเซครับ
โอ้ โห